ฟังชัดๆเชียร์ ฑิฆัมพรตอบแบบนี้หลังเกรซถามเลิกจริงไหม เลิกยังไง จากประเด็นข่าวการเลิกราระหว่างเชียร์ ฑิฆัมพรและไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุล ที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ลดลงเหลือเพียงมิตรภาพเพื่อนที่ดีไต่กัน หลังคบกันมานานกว่า 4 ปี โดยทางด้านเพื่อนสนิท มิ้นได้เผยว่าเชียร์เครียดจริงและเรื่องของเรื่องไม่ใช่เรื่องแต่งงาน ไม่มีมือที่สามใดๆแต่คือการคุยเคลียร์กันเหมือนยังไม่พอดีกันเป๊ะขนาดนั้น โดยงานวันเกิดเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้า สาวเชียร์ก็ได้ไปร่วมงานวันเกิดทางเพจแฟนคลับ @เกรซกันเกล้า_FC ได้โพสต์ช่วงนาทีที่สาวเกรซถามเชียร์ต่อหน้าคนหลายคนว่าเลิกกันยังไง เลิกกันจริงไหม โสดไหม สาวเชียร์ตอบว่าเลิกในการวางเครื่องดื่มแล้วมาเล่นสนุกกับงานของเกรซกาญจน์เกล้า เลิกในการเล่นมือถือแล้วมาปาโป่งให้สนั่นหวั่นไหว